เอาละครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิจแบดบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมาเล่น ID เด็กของผมนะครับอยู่แรงค์โก4นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็ตั้งแผนไว้ว่าวันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นแท้งในแรงค์โกใช่ไหมฮะ แล้วดูครับผมว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆแกร็กครับผมเลือกยอนมาตอนแรกอยู่ดีๆวิสุดท้ายมึงเปลี่ยนเป็นแกร็กเฉยเลยครับ <laughs> และดูจากฮีโร่ฝั่งผมเนี่ยแบทแมนออกรองเท้าวิ่งเร็วมานะครับไม่ได้เป็นฟาร์มนะครับเซนิตฟาร์ม ฝั่งตรงข้ามมากังก้าฟาร์มครับผม <laughs> มาครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับว่าแรงโกเนี่ยมันจะเกรียนแสบขนาดไหนนะครับ ผมว่างั้นนี่ผมอาจจะต้องออกเป็น สาย damage นะครับผม ออกเป็นแบบว่าพวกโล่ไฟพวกนี้ดีกว่านะ โอเคครับผมตอนนี้นี่เราเจอชมรมแห่งนักธนู ROV นะครับ แบทแมนมาช่วยกูหน่อยเลยเฮ้ย เอาหัวยอน เอาหัวยอนนี่ เอาก็ first blood ไปดิครับเอาแล้วไงครับผมเอาเทวนัท มาครับผม นี่ อุ้ย ไม่ไหวจริงๆอุ้ย โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะเฮ้ยแบทแมน <laughs> นายมีรองเท้าวิ่งเร็วนายก็กดวิ่งมาช่วยเราหน่อยนะ โอ้โหนี่คือ การเล่น ROV ในแรงโกนะครับเอาตรงๆเนี่ยรู้สึกเหมือนเล่นคนละเกมเลยนะ ถ้าสมมติอยู่ Diamond อะไรนี่อาจจะแบบว่า ไม่ขนาดนี้นะ คือเราไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเราเป็นเทนอ่ะเราเจอ ยอนกับเทวนาซอยขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เอาแล้ววะเซนิตนายวิ่งไปดิเฮ้ย นายจะวิ่งกลับมาทำไม เรามาแล้วเนี่ยโอ้โห เอายังไงครับเนี่ยเอาตายหมูเนี่ยอย่างนี้เอาเฮ้ย <laughs> โอ้ สุดโหดว่ะแรงนี้โหดจริงเอาแล้วยอนยืนนิ่งๆงั้นเดี๋ยวเสร็จนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นี่เราได้ก่อไฟเล็กมาแล้วนะครับ ผมว่าผมเดินดีกว่า ซานิด เอา spell jungle มาแต่ไม่ออก item jungle ครับผมโอ้โห เชื่อเขาเลยครับผมนี่คือแรงโกเหรอวะเนี่ย <laughs> สุดจริงอะไรจริงครับผมโอ้โห โอเคครับมา เราก็ตีป้อมแล้วนะครับ โอ้โหโชคดีเลยแบทแมนเอ้ย ผมว่าเกมนี้เราอาจจะแพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า ฝั่งเราแทบจะไม่มี damage เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไถพวกนี้เนี่ยเข้าไปในป้อมแล้วกันนะครับผม อุ้ยเกือบโดน ไม่ทำไมดูทีมเขาฉลาดจังเลยวะ ฟาดไปดิ เราได้ฆ่าไปครับผมโอ้โหเอาแล้วไงฮะ ทีมงานเรามาแล้วว่ะ โอ้โหเซนิตไม่ออก item ฟาร์มอ่ะแล้วเอา jungle มาทำไมอ่ะพี่ เอาแล้วฮะตอนนี้นี่เราก็ต้องดูเชิงไว้ก่อนนะครับผม <laughs> เอาครับสบายใจเลยนะพี่นะเอาให้เต็มที่ครับพี่ ออก item ฟาร์มนะครับผม item ฟาร์มสิ เดี๋ยวมาดูนี่ว่าเขาจะตอบหรือไม่นะครับ เขารู้บอกว่าตัวเองอ่ะเล่นตัวละครซานิสอ่ะ เอาว่ะโอ้โหนี่ไงอย่างดุเลยว่ะเฮ้ยมานาไม่มีแล้วครับโอเมนเข้าหลังครับผมแบบนี้เนี่ยต้องตายแล้วล่ะนะครับผมโอเมน ulti ไปสวย เราก็กระทืบพื้นไปหนึ่งทีแล้วเรารอฟาด ulti last shot อย่างสวยงาม เพื่อตามสูตรครับผมโอ้โห เอาแล้วว่ะ เทนสายฟาดตูดก็มานะครับ
Enemy has been defeated.
เฮ้ยซานิสเราฆ่าได้ว่ะของจริงว่ะเฮ้ย โอเคครับมาตอนนี้เดี๋ยวเราก็เข้าด้านหลังนะครับ ซานิสเขาไม่ตอบผมนะ เขารู้ไหมว่าเขาเล่นซานิสอ่ะ โอ้โหมันมีไอ้ spell ป้องกันนะครับ โอ้โห มากังก้าแม่งแรงจริงว่ะโอ้โหตาย เฮ้ย ฆ่ามันสิครับพี่อย่างนั้นมากังก้าตายแน่ๆนะครับเพราะว่าป้อมตีแล้ว เขาอาจจะเป็นน้องๆก็ได้นะครับที่แบบว่ากำลังหัดเล่น ROV ก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่จะแบกเองนะครับ โอ้โหแบทแมนตู ทำไมทีมมันเป็นขนาดนี้ โอเคครับต่อไปเนี่ยผมต่อกันเวทสักชิ้นหนึ่งแล้วล่ะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราไม่สามารถยืนต่อกรกับไอ้พวกมากังก้าพวกนาตาย่าได้นะครับ นี่ เฮ้ยมีการบวกกันขึ้นครับผมเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหซานี้เราฟาดว่ะ เราฟาดไป3ตัวนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ป้ามไถ อึ๊บ โอ้โหนาตาย่ามันเซียนว่ะเฮ้ย เอาแล้วฮะเราไล่นาตาย่าดีกว่าวะ อย่าให้เขาได้เล่นฟรีนะครับ แบทแมนแบทแมนครับผม นายต้องมากันบ้าน <laughs> โอ้ยผมบอกแล้วปวดหัวใช่ไหม ผมเชื่อแล้วว่าคนที่อยู่ rank Gold เนี่ยเป็น rank ที่ขึ้นยากที่สุดในเกมแล้วนะ ได้สักทีเว้ย นี่คือผมรับประกันเลยนะว่า rank นี้ขึ้นยากกว่า rank Con rank Diamond เยอะเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ ซานิสเราก็ยังไม่มีการออก item ป่าอยู่ดีนะครับ ฮะดูของแก๊กจีเพื่อนๆโอ้โห
Surprise, motherfucker.
ออกสมุดเขียวเล่มแรกครับผม <laughs> สมุดเขียวเนี่ยเป็นไอเทมที่แพงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับแพงที่สุดของเวทนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยราคา 3,000 เลยนะเอาตรงตีกลมๆก็คือ 3,000 นั่นแหละ 3,000 โกนะครับผม มึงเล่นแก๊กออกสมุดเวทชิ้นแรกเนี่ยนะ โอ้โห ยิ่งกว่าบราซิลครับผม <laughs> เฮ้ยดูไอเทมโอเมนนี่ก็ สุดๆเหมือนกันนะ ไอเทมโอเมนนี่เหมือนจะบิวไม่เสร็จสักอย่างนะครับผม <laughs> อันนี้หาจริงว่ะ เอาแล้วครับตอนนี้ทีมงานเราครับผมเอาแล้วครับนาตาย่าเราเข้าหลังดีกว่าเฮ้ยมันต้องเข้าหลังแล้วเข้าตรงนี้เลยนะครับผม ฟาดไปหนึ่งที โอเคครับมา โหนี่ถ้าผมเล่น carry นี่ชิล เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาใน rank Gold อ่ะเวลาจะบวกกันอ่ะมันมาเดินกันทีก็คือเดิน5คนเลยนะครับ เอาป้อมก่อนเพื่อนค่อยเอาไปซ่อนดราก้อนอ่ะไม่เป็นไรหรอกเอาป้อมก่อนนะ เราเอาป้อมก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาก็มาดิครับก็มาดิครับผม ไม้เรียวฟาดยอนหนึ่งทีโอ้โหเฮ้ยซานิดนี่มันไม่ออก item ฟาร์มแต่มันก็ได้เรื่องอยู่นะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราต้องฆ่ามากังก้าให้ได้นะครับผม มากังก้าเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวปัญหาของเกมนี้เลยนะครับ กับนาตาย่านะครับผมนี่ ป้าบป้าบถ่ายมาโอเมนมาจับเร็ว เราดิฟคิงครับผมโอ้โหโอเมนจับสิอ้าว โอ้โหมากังก้าฟาดด้วยไม้เรียว ตายไปหนึ่งทีเอาโหตอนนี้นี่โอ้โห ผมต้องหนีก่อนนะครับตอนนี้ยอยมันซอยอีสปอร์ตเราวะ นี่เราดิฟคิงดิฟคิงครับผมเอานาตาย่าหลงย่าครับผมเอาดิฟคิงครับผมเอายังไง <laughs> เอาตอนนี้เราดิฟนาตาย่าดีกว่าวะเฮ้ยเราดิฟนี่เราดิฟไปครับผมเอาเฮ้ย โอ้โหนี่ครับผมเราดิฟคิงจริงนะผมบอกเลยเราดิฟคิงครับผม นี่ดิฟหลบกระสุนโอ้โห เฮ้ย ตอนนี้นี่ผมฆ่าไป6นะครับผม assist 6นะครับ เราพิมพ์บอกนะ ป้อมป้อมป้อม ไม่ใช่ก้อมก้อมนะครับผมพิมพ์บอกว่าป้อมป้อมนั่นแหละนะครับ โอ้โห เครียดว่ะจะขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ย โอเคได้ Dark Slayer มาแล้วนะครับผม โอ้โหนาตาย่ามันสดเหลือเกินว่ะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหสดเกินพี่เรา diff คิงครับผม diff เลเซอร์เอาเลเซอร์ เอาย้อนครับผมเอามา ฆ่าให้หมดเพื่อนเอา สวยงามครับผม จบอ่ะ ใครได้มังกรก็ปล่อยมังกรมาเลยครับพี่สนิทครับผมพี่ถือมังกรอยู่พี่เปิดมังกรมาเลยครับพี่ สวยงามครับผม โอ้โห ลุยเลยเพื่อนมังกรตีแล้วเพื่อน เอาแล้วไงครับแบทแมนเราหายว่ะ โอ้โหตาย โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้แก๊กเขาก็ยังแบบว่าสบายใจของเขาอยู่นะครับผม โอ้โหเป็นเรื่องไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะครับโอ้ยโอ้โหเซนิตเราเข้มเหลือเกินว่ะ เพื่อนๆครับเพื่อนๆดูไอเทมของแกร็กครับผม
Surprise, motherfucker.
โอ้โห ของจริง e-sport ไหมล่ะนะครับ ผมบอกเลยว่าของจริง e-sport ครับผมไอเทมแก๊กโอ้โหออกสมุดสีเขียวมา2ชิ้น เพื่ออะไรวะเฮ้ย โอเคครับมาเราก็ diff กระสุนหลบทั้งกระสุนของนาตาย่าของโอ้โห มันแรงอะผมบอกเลย คือถ้าสมมติว่าทีมเรามี carry สักตัวเนี่ยมันก็จะไหวอยู่นะครับ แต่นี่เนี่ยพวกเขาเล่น เป็นแท้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็แกร็กก็ออกไอเทมแบบว่าสุดพิสดารมานะครับ ได้อยู่นะครับผม นี่ผมสู้มากังก้าไม่ได้นะผมบอกเลยมากังก้าแรงกว่าเรามากนะครับ ดูดิ สู้ไม่ไหวนะครับผม โอ้โหมากังก้านี่กลายเป็นตัวปีศาจร้ายไปเลยครับผมโอเมนมา ไหวแบบนี้ไหวครับผม แบบนี้ไหวแน่นอนนี่ แบบนี้ไหวครับผมอ่ะฆ่ามันครับพี่ เฮ้ย โอ้โห ตายครับผม โอ้โหผมตายอีกครับ
Enemy double kill.
เอาละครับซานิสแล้วโอ้โห
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอาละครับตอนนี้เนี่ยบ้านเราแตกสลายคามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่กันบ้านจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตีป้อมตีคลิปดิเฮ้ย ครับผม คือ เขาดันกลางมาแบบว่า ก็คือดันแบบปกติอะแล้วทีมเราก็ไม่มีใครไปกันอะไรเลยนะครับ แล้วแก้กับซันนี่ก็ อ้าวแพ้ครับผมแบบนี้ <laughs> ผมได้ MVP ไปนะครับ 12.2 ในขณะที่โอ้โห ผมบอกเลยว่าแรงค์โกนี่เป็นแรงค์ที่แบบว่าสุดยอดที่สุดแล้วที่ผมเคยเล่นมานะครับแรงค์ Silver ยังโอเคกว่าอีกนะ ซึ่งดูจากไอเทมแล้วเนี่ยแกร็กเขาก็ออกสมุดเขียว 3 เล่มนะครับ
Surprise, motherfucker.
ถือว่าเข้มพอสมควรนะครับผมแล้วก็โอเมนนี่ก็ออกไอเทมซับ Rock Shield มานะโล่สีเหลืองๆนะครับ แบทแมนก็ยังออกเป็นไอเทมดีๆอยู่นะ ส่วนซานิสเนี่ยก็เอา skill Punish มานะครับผม แต่เขาก็ไม่ออกไอเทมฟาร์มนะครับ <laughs> ก็ถือว่ามาเล่นสนุกๆกับแรงค์โกนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่มากังก้าเล่นโอเคนะเนี่ย อยู่แรงค์อะไรเนี่ยมากังก้า แรงค์ Silver 1นะครับอ่ะก็วันนี้ถือว่ามารีวิวแรงค์โกนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ